Match found.
อ๋อเจอแล้วว่ะเฮ้ย
เจอแล้วว่ะมาแล้วว่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เอ้ย อะไรเนี่ยลิสพีพี เยสเค
แพ้แน่เลย
เลือกตัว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 
แล้วเรา
พี่ไปเห็นเรื่องเขา
อ้าว
ใช่เหรอ
พี่มันโชว์อยู่28323869เนี่ยพี่อยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่หน้าโหลดอ่ะ
พี่เต๋าค้างป่าวะพี่เต๋าออกเกมเข้าใหม่เลยพี่ ถามเอาถามเอาถามเอาเดี๋ยวถามเอานาทีหนึ่งพี่รอพี่นาทีหนึ่ง
คืออะไรวะ
ไปพี่เต๋ายังไม่เข้ามาเลยเราต้องเล่นแล้วว่ะ
อ้าวถ้าปืนอ่ะ
มาพอดี เด็ดต่อแล้ว
No hard feelings.
อุ้ย What the reflex บอก
Caught one. Where is everyone hiding?
แล้วค่ะแล้วค่ะแล้วค่ะ หนึ่งตัวทีพี หนึ่งตัว
One enemy remaining.
ไปสวย หน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำ
ลงยังลงยัง
ยัง
เอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปเอาไปแล้ว
ลงแล้วนั่งน้ำนั่งน้ำ
พี่บัวมาเลย
White clean.
โอ้ตีกันแตกแล้วเว้ย
เฮียเอาเก่งพ่อมึงกับแพ้เฮีย
เก่งเก่งทุกคนเก่งครับ
เอาอีกแล้วเอทีชนหมัดชนหมัดชนหมัด
ต้องชนหมัดก่อน
เฮ้ยเราตีตื้นมาแล้ว
ชนหมัดครับชนหมัด
เอาตัวไปแล้วไอ้ซ้ายซ้ายตัวเฮ้ยแล้ว
Last player standing.
Enemy down.
ในหน้า หน้าครับในหน้าหน้าอย่างนี้มา
ใส่เพิ่ม63เลยหน้า39
แพงกันตีแพงดีแพงดี
เลน่า117
One enemy remaining. Spike down A.
โอ้โห ไม่สู้
Defenders win.
เบลออ้าวเฮียพิมพ์ผิด อุ้ยเวียดนามไอ้เหี้ยเวียดนาม
เวียดนามวะ
เอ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  แถบที่อะไรเนี่ย อ้าวขอบคุณใครยิงให้ขอบคุณมากสองตัวในไซส์ อีกตัวหนึ่งเมน มั้ง มันได้ยินเสียงเมน
One enemy remaining.
ตัวท้ายในไซส์ ไป let's go มาบอย เสียงฝั่งนี้เยอะ เสียงเยอะเสียงเยอะ กูถอยเลยไซเฟอร์เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาในไซส์แล้ว กอแตกกอแตก รถแฟดแฟดอีกลูก
Spike down A.
มีอยู่ main อยู่ main ตัวหนึ่ง main ตัวหนึ่ง main ตัวหนึ่งเออนั่นแหละเรารายงานตามกัน
30 seconds left.
That is for other people.
งั้นจบแน่ชีวิตอ่ะ
อ่ะพี่
Get out of my way.
ไปแล้วเฮียกูไปแล้วทิ้งเองเลย มันหากูแล้วน่ะกล้องกล้องกล้องยิงกล้องก่อนแป๊บนึงผมยิงกล้องแล้วแป๊บนะ
Last player standing.
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนขอรายงานขอรายงานขอรายงาน
One enemy remaining.
Here. Idiot.
โอ้โหอยู่นี่อยู่นี่สามตัวสามตัวสามตัวครบ
I exactly where you are. You're done.
แทนแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ยังฮัลโหล
Spike planted.
แฟด
มันหลับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
One enemy remaining.
อีกตัว
หน้าผมหน้าผมตัวนี้หน้าผมนี่
หน้าเมน
สวย
สวย
โดด
One enemy remaining.
Brother.
สวย
สวย
จู
เอาวาโซเกโกเลน่าไอโซ1
แฟด
2 3 3ตัวเห็นสามเหลือสอง
Portal closed.
เข้าไหมเข้าบอกนะ
Back off. My ult.
เดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาเข้าหาเข้า
I'll handle this.
ก่อน
ไป
Plant the spike.
หนึ่งตัว
แล้วพี่เจมส์แล้วมั้ย
Decoy. I'm back.
เออ
เจมส์เจม
ไม่เห็นใครแล้วก่อน
My turn. Reloading.
กิโกอยู่ CT อ่ะเออกิโกอยู่ข้างบนแล้ว CT ตัวหนึ่งด้วย
ไม่มี
เปล่าวะไม่แน่ใจอะแต่ได้ยินเสียงไม่รู้ว่าเสียงใครบ้าง
ไม่เห็นนะ
พี่ล็อกบนให้พี่ล็อกบนให้
บนบนกบบนกบบนชัวร์กบบนชัวร์
เก่งเก่งเก่งล็อกซ้ายไปเลย
One enemy remaining.
อันนี้มันสโมกให้เราเหรอ
พี่เดียวสวย
ไปแล้วเยี่ยมวิ่งไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
กลับบ้านมันเลย
หล่าแล้วหล่าแล้ว
ตาบอดไม่ตาบอด
You died last. Good job.
smoke ปิดดิ smoke ปิดดิ
อ๋อบน tower tower
ปิดดิ
I'll handle this.
ที่ไปห้องน้ำเลย
วิ่ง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 
มี triple triple ระวัง triple
เอา triple เดียวเจอ
ระวัง triple
เป็นตรงไหนวะ triple อ่ะมีชื่อว่ะ
I'm back. Looking for me?
ไอ้เหี้ย
สองตัวฝั่งนู้นอะ
Portal closed.
104โทษว่ะ refreshing แล้วครับ
Decoy.
ห้องน้ำ
Last player standing.
ห้องน้ำตัว
One enemy remaining.
Three.
แต่เพิ่มไม่เห็น
ไม่มีข้อมูลว่ะไซเฟอร์
I know exactly where you are.
Oh my god bro.
Attackers win.
Don't make a big deal about it. Call me when the world ends again.